เปิดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ มันก็ไม่ใหม่นะครับ ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะ โอ้โห น้ำท่วมเต็มกันเลยนะเพื่อนๆ ฝูงแพะหายไปไหนหมดนะครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับเพื่อนๆ ในคลิปผมพูดคำว่าฝูงแกะ ที่จริงแล้วคือฝูงแพะนะครับ เราบอกว่าเราจะมาให้อาหารน้องแกะกัน ซึ่งเหมือนอยู่ในนิวซีแลนด์นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าน้ำท่วมขึ้นมาเกือบถึงตรงนี้เลยครับ น้องแกะอพยพขึ้นไปอยู่บนฝั่งหมดแล้ว เพื่อนๆที่มีถุงยางชีพก็มาช่วยน้องแกะได้นะครับ ที่นี่น้ำท่วมเขื่อนขึ้นมาถึงนี่แล้ว บรรยากาศวันนี้ลมเย็นมากนะครับ ตอนนี้ลมเย็น ตอนนี้อยู่ท้ายเขื่อนแล้วตรงนี้ นี่คือบรรยากาศบริเวณท้ายเขื่อนนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่อยากมาก็มาได้เลยนะครับ ตรงนี้ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมากครับ
มีทั้งแกะทั้งควายนะ บรรยากาศสดชื่นมากนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีคนมากางเต็นท์กันแล้วเนาะ พอใกล้ๆค่ำกางเต็นท์ไม่ได้แล้ว มีรถขายของมาแล้วขายเบียร์ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นป่าอ้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเขื่อน เอ้ยไม่ใช่เป็นเขื่อนใช่